นี่ถ่ายทำไม
อะไร
แกถ่ายทำไม
ออก
ทำหน้าตาสิ โอ้เธอน่ารัก อาป่าเดินเดินพี่พร้อมจะล่า หยีเสียง จะไม่เอาจะไม่เอาเลยแบบนี้ จะไม่เอาจะไม่เอา
เอาลง YouTube แน่
จะไม่เอาจะไม่เอา จะไม่เอา
เอาลงไลน์ด้วย
ไม่ มันลงลายอะไรก่อน
ลงไลน์กลุ่ม
ลิขสิทธิ์ค่ะหนู
ไปอาบน้ำ
จะไม่เอาจะไม่เอา
เฮ้ย
จะไม่เอาจะไม่เอาสกิปดีไม่เอาไม่
โอ้ไปอาบน้ำ เจอแน่ ตอน